เดี๋ยวเราเข้าเมืองลับแลกันนะครับ อ่าดูพี่พิมพ์ งอแงซะแล้วไม่กล้าเดิน อืม เข้ามาแล้ว เฮ้ยน้องพิมพ์ อ่าเราเลี้ยวขวาไป เขาลับแล ถ้าเลี้ยวซ้ายไปถ้ำผีสิงนะครับ
ทางนี้
อ่า
อ้าว อ่ะพี่พิมพ์เดิน
อ่าเดินได้แล้วลูกไม่ใช่บ้านผีสิงค่ะ
พิมพ์เดินไม่ใช่บ้านผีสิง ไป
ไปเราจำทางเข้าให้ดีๆนะเดี๋ยวเราออกไม่ได้เราต้องอยู่กันแต่ในนี้นะเนี่ยสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ย หืม ไป เดี๋ยวแม่หญิงจะเป็นคนนำทางนะครับดูที่ว่าเราจะ
จะพาหลงไหม
จะออกกันได้ตอนไหน
อ่ะพี่พิมพ์เดินพี่พิมพ์
ไป <laughs> อืม
ทางไป
โอ้โห ทางซับซ้อนมาก ไป
น้องยังไม่กลัวเลยพี่พิมพ์เดินดีๆสิลูก
ไปพี่พีเดินตามมาลูก
พี่พิมพ์เดินดีๆสิคะ
อ่าเดินนำไปเลยมา ไป เอ่อข้างหน้าจะมีแต่แม่หญิงกับน้องพีชนะครับพี่พีไปไหนนี่
เข้านี่ไหม เข้านี้ไหม
ไปเลย นำไปเลย
ทางนี้ดีกว่า
เออเรา
ใช่ทางนี้หรือเปล่า
เออตึ๊ดตึ๊ด นะ ดูสิว่าเราจะหาทางออกกันได้หรือไม่ สี่คนพ่อแม่ลูก
โอ้ยยังมีทางเข้า
โอ้ยังมีทางเข้าใช่ไหม ไหน ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้
ใช่หรือเปล่า ไหน
เอ๊ะ
ไหน
เอามาตามแม่มาเร็ว
โอ้ทางแคบจังป๊าป๊าอ้วนๆจะผ่านได้ไหมเนี่ย
อ่ะมาเร็ว
ว้า <laughs> เออป๊าป๊าตัวใหญ่เกินไป
ภาษาไม่ตัวใหญ่
ใช่ไหม เรามาถูกทางไหม
ภาษาตัวเล็กสักเดียวภาษาเก๋เก๋ น้องเพชรไม่ใหญ่เพชรไม่ใหญ่
อ๋อ
ทางนู้นก็มีทางออกป่ะไปดูกันดิ
ไปไปดูกันดีกว่า
แล้วมันจะไปออกทางไหนอะ
ออกไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะเราจะเจอทางออกไหม
เดี๋ยวนะเราจะวนเข้าที่เดิมไหมเนี่ย
เอา
ป๊าตัวใหญ่เรา
ไหน
เรามาที่เดิมไหม
ไม่รู้
ป๊าตัวใหญ่ไหม
ไม่ใช่ติ
แม่ก็จะงงๆอ่ะ
นะ
อ่ะเนี่ยเจอแมสเนี่ย
หืม ทำไม
แม่จ๋าป๊าป๊าตัวแล้ว
ก็เมื่อกี้ก็เจอแมส
อ้าวเหรอ
แล้วไง
อ้าว <laughs> เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายเนาะ ใช่ไหม
ใช่
อ้าว อ้าว
ฮะ
นี่เมื่อกี้เราก็เข้ามาทางนี้เราไม่ใช่เหรอรอบหนึ่ง
ก็จะงงๆเมื่อกี้เราไปทางโน้น
แต่เมื่อกี้เราเลี้ยว
นู่นเมื่อกี้เราไปออกประตูโน้นอ่ะเดี๋ยวเราเข้าประตูนี้
เออเราเข้าเปลี่ยนประตูใหม่ดู
พี่ทีมไปทางไหน อุ้ยไปทางนี้อ่ะไปเชื่อน้องพีไป
อ่าลองคิดเป็นคนนำทางแล้วนะครับ รู้สึกแต่ละทิศแต่ละทาง หน้าตาคล้ายกันหมดเลย
ออกได้ไหม ออกได้ไหม
ออกได้ไหมน้องพีมเจอทางออกไหมลูก
อ่ะมีทางออกมีทางออก
ไหน
ไปไหนอ่ะ
เยอะได้ออกแล้ว
นี่เปล่า นี่ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวไปดูสิแม่ไปดูก่อน เหมือนมันจะวนกลับ
ไม่ได้กลับบ้านไง น้ำเนื้อไม่ต้องเล่นละ อยู่กันในเขาวงกตเนี่ย
ไหน นี่
ใช่ไหม นี่ไงทางออกเจอแล้ว
เจอทางออกแล้วดีใจไหม
<laughs> อ่าเจอทางออกแล้ว
นี่นี่เอ๊ะ
ดีใจเลย <laughs>